สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jume DIY ครับ สำหรับผู้ที่เริ่มประกอบเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับมันก็จะมีหลายเรื่องหลายอย่างที่ เราจะต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเนี่ยอีกเยอะมากมายเลยนะครับก็มีท่านผู้ชมนะครับทางบ้านสอบถามเรื่องที่น่าสนใจมานะครับ ปัญหานี้เคยเป็น ปัญหาแรกๆเลยที่ผมเคยประสบปัญหาเหมือนกัน เรื่องของเกี่ยวกับ step motor ซื้อมายังไงแล้วต้อง driver ต้องหายังไงนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับนะ เอาตามคำถามเลยแล้วกัน ท่านผู้ชมเขาซื้อมอเตอร์อ่า stepper motor มานะครับเป็นขนาด สี่แอมป์นะครับที่มันระบุไว้นะครับ current นะครับ current ขนาด สี่แอมป์ขับได้สูงสุด สี่แอมป์ ทีนี้ ถ้าเราใช้ stepper motor driver ตัวนี้ ที่ขับได้สูงสุด สี่แอมป์จะสามารถใช้งานได้ไหม ผมขอบอกเลยนะครับผมขอบอกเลยนะเท่าที่ผมไปหาอ่านมานะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดก็คือสามารถอ่าคอมเมนต์แย้งเพิ่มเติมได้นะครับ ผมบอกเลยว่า stepper motor ที่เราซื้อมานะครับราคา สี่ห้าร้อย หกร้อย บาทอะ ที่มันบอก สี่แอมป์ เราต้องลดไป หนึ่งแอมป์ครับ นะครับฉะนั้น สี่แอมป์เนี่ยเราจะเหลือ สามแอมป์นะฮะ เหลือ สามแอมป์ กันไว้ดีกว่าครับเพราะว่าอย่าง stepper motor ยี่ห้อคิโกะที่แพงๆนะครับสเปคเดียวกันอะ run ได้ สี่แอมป์เนี่ยราคามัน สองพัน สามพัน บาท แต่ถ้าเราใช้ของใช้ของจีนนะครับใช้ของจีนเนี่ยราคา สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เนี่ย เราก็ลดเป็นไป หนึ่งแอมป์เลยครับ อย่างตัวนี้ step motor driver นะครับ ตัวนี้ เอ็ม สี่ เอ็ม สี่หนึ่งห้า เนี่ย จะ run กระแสได้สูงสุด สี่แอมป์ เราก็ลบไปเลยครับ หนึ่งแอมป์ให้มันเหลือแค่ สามแอมป์ฉะนั้น ถ้าเราใช้ stepper motor ขนาด สี่แอมป์นะครับขนาด สี่แอมป์เนี่ยเราก็ควรจะเผื่อไว้เป็น หกแอมป์นะครับ ห้าแอมป์หรือ หกแอมป์ นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูอย่างหนึ่งนะครับมาดูอย่างหนึ่ง เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนถ้าเราซื้อ stepper motor ตัว ที บี หกห้าหกศูนย์ ตัวนี้มาใช้เนี่ย การกำหนดกระแสของมันนะครับมันจะมีแค่ค่าเดียวคือค่า current นะครับแค่ค่า current แต่ตัวนี้นะครับให้สังเกตจากตัวนี้นิดนึง ตัวนี้มันจะมีอยู่สองค่านะครับมันจะมีอยู่สองค่าเนี่ย เดี๋ยวดูใกล้ๆนะฮะ ซูมใกล้กว่านี้ได้ไหมอ่าโอเค นี่ครับ Stepper Driver นะครับ มันจะมีกำหนด มันจะมีให้เรากำหนด dip switch ตรงนี้นะฮะ dip switch ตัวนี้อยู่ สอง แบบ คือ หนึ่ง ก็คือปรับเป็นแบบอ่า full step หรือ micro step นะครับ micro step ก็ สองส่วนสี่นะครับสองส่วนสี่ สี่แปดสิบหกและสามสิบสอง อีกตัวหนึ่งก็คือการกำหนดกระแส การกำหนดกระแส จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้มันจะมีอยู่สอง สองอันนะครับ ถ้าเรากำหนดตาราง เอส สี่ เอส ห้า เอส หก เนี่ย มันจะมีตรง current เห็นไหมฮะ มีตรง current แล้วก็ต้องมีมีตรง peak peak current อ่าสองตัวนี้คืออะไรนะครับ คืออะไรคืออย่างนี้ ถ้าเป็น peak current นะครับ peak current เนี่ย ถ้าเราปรับ stepper motor ของเราเนี่ย ให้มันทำงานแบบ full step นะครับ ให้มันทำงาน full step เนี่ย เราต้องดูที่ peak current นะครับ peak current แต่ถ้าเราปรับเป็น micro step นะครับ micro step เนี่ย ให้เรากำหนดข้างหลังนะฮะ ให้เราอิงจากอิงจากด้านหน้าตัวนี้นะครับ เป็น current current ธรรมดานะฮะ current ธรรมดา อ่า อย่างเช่นว่า stepper motor ตัวนี้ของเรานะครับ สี่ แอมป์นะครับ ถ้า สี่ แอมป์ อย่าลืมนะครับ ให้เราจ่ายกระแสจาก stepper motor driver เนี่ย เพียงแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเป็นการถนอมการอายุการใช้งานของ stepper motor นะฮะ stepper motor ตัวนี้ของเรานะครับ สเปคมันอยู่ที่ สี่ แอมป์นะครับ สี่คูณแปดสิบห้า หาร ร้อย กระแสนะครับ กระแสที่ควรจะจ่ายให้เจ้า stepper motor ตัวนี้นะครับ ไม่ควรจะเกิน สามจุดสี่ แอมป์ สามจุดสี่ แอมป์ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างนะ จริงๆแล้วเราควรจะใช้มอเตอร์เอ่อ stepper driver ขนาด หก แอมป์ หก แอมป์ ทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูตรงที่ว่าทำไมทำไมตัว driver เนี่ยมันมันถึงมีตรง current กับตรง peak current ตรง peak current เนี่ยถ้าเรา run step motor แบบ full แบบ full step นะครับ ให้เราอิงอิงจากตัวหลังตัวนี้นะครับ เนี่ย เราคำนวณได้เมื่อกี้ สามจุดสี่ ใช่ไหมครับ สามจุดสี่ สามจุดสี่ ฉะนั้นเราควรจะปรับ dip switch นะครับ เอส สี่ เอส ห้า เอส หก นะครับ เป็น off off on เอาเอาแค่สามนะครับ แค่สามแอมป์แค่นี้นะฮะ แค่สามแค่นี้ แต่ถ้าเรา run เป็น micro step เราต้องดู current ข้างหน้า เราก็จะปรับได้สูงสุดแค่ สองจุดห้า แอมป์ ตัวนี้นะครับ สองจุดห้า แอมป์ ฉะนั้น ในการเลือกซื้อ stepper driver นะครับ เราควรจะดูค่าตารางตรงนี้ด้วยว่ามันมีใกล้เคียงกับกระแสที่เรากำหนดไหม อย่างในกรณีอย่างนี้เราต้องการกำหนดกระแสที่ สามจุดสี่ แอมป์แต่ตัว driver มันมีให้สูงสุดแค่ สองจุดห้า แอมป์นะครับ ถ้าเราปรับเป็น micro step นะครับ ได้แค่ สองจุดห้า แอมป์ก็แสดงว่า เราจะขับแรง torque ของ stepper motor ออกมาได้ไม่เต็มที่ นะครับ นี่คือจุดที่เราต้อง สังเกตในการซื้อ driver นะครับ ในการซื้อซื้อ driver ว่า เราคำนวณกระแสสูงสุดที่เราจะป้อนให้ stepper motor แล้ว มันมีกำหนดกระแสตามให้ตามนั้นไหมนะครับ โอเคครับผม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับ มีคำถามนะครับ ที่อยากจะสอบถามนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับการประกอบเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ มือใหม่นะครับ มือใหม่ผมต้องขอเน้นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ